ครอบครัวล้มละลายเป็นหนี้ สามสิบ ล้าน มรสุมชีวิตหญิงกัญญา ลูกคุณหนูไฮโซชีวิตพลิกผัน เป็นแม่ค้าขายของมือสอง ดาราพิธีกรสาวสวยที่เรา คุ้นหน้าคุ้นตาดีอย่างหญิงกัญญาไรวินเผยเรื่องราวชีวิต ที่กว่าจะมีทุกวันนี้เคยผ่านมรสุมครั้งใหญ่จากวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองห้าสี่ศูนย์ ครอบครัวที่ร่ำรวยถึงกับต้องล้มละลายจากชีวิตลูกคุณหนูต้องลุกขึ้นมาแบกรับหนี้สินของครอบครัวกว่า สามสิบ ล้านบาท แต่เธอก็ผ่านมาได้พร้อมทั้งได้บทเรียนดีๆ ที่เปลี่ยนแปลงวิธีคิดและการใช้ชีวิตที่ติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งได้เปิดเผยว่าที่บ้านมีกิจการเป็นของตัวเอง พอเจอช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งพิษเศรษฐกิจ จึงทำให้บริษัทมีปัญหา ทุกอย่างค่อยๆถาโถมเข้ามา จำได้ว่าช่วงนั้นวิ่งแคสงานเยอะมากแต่ละวันทำงานหนักมากเพราะเดือดร้อนเรื่องเงิน เลยทำให้เราต้องอึดไม่เลือกงานสู้มากกว่าคนอื่นที่ผ่านมาได้เพราะเอาปัญหามาเรียนรู้ทำให้ตัวเองก้าวกระโดดจากเดิมไม่ใช่แค่เคลียร์หนี้สินได้แต่ทำให้มองอนาคต เพื่อจะมีชีวิตอยู่อย่างมั่นคงได้ยิ่งช่วงนี้ที่ต้องเจอกับเศรษฐกิจช่วงหลัง น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกคนทุกวงการใช้เงินให้เป็นอย่าเป็นหนี้เกินตัว สุดท้ายถ้าเราขยันก็จะไม่อดตาย ไม่เลือกงานไม่ยากจน ผ่านมรสุมชีวิตครอบครัวจากเคยร่ำรวยสุขสบายบ้านโดนยึดเป็นหนี้ สามสิบ ล้านก็ต้องสู้ต่อไป ชีวิตพลิกผันในอดีตของตัวเอง ให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ เพราะจากคุณหนูใช้ชีวิตหรูหราก็กลายมาเป็นแม่ค้าขายของมือสองได้เพียงชั่วข้ามคืน สุดท้ายแล้วล้มละลายแล้วของเราไม่ได้ล้มบนฟูกเลย เลยลงไปพื้นคอนกรีตเพราะคุณแม่ไปกู้เงินส่วนตัวไปใช้ในบริษัท เพื่อให้ไปต่อ คุณแม่พยายามกัดฟันดังนั้นต่อให้บริษัทล้ม แต่หนี้ส่วนตัวก็ยังไปต่ออย่างแรกเลยคือเปลี่ยนทรัพย์สินให้เป็นเงินหมดไปขายของที่ตลาดนัดของแบรนด์เนม ที่พูดมาขายหมดเลย เป็นคุณหนูตัวขาวกับเพื่อนเลยไปนั่งขายกันสามคน ทุกคนก็จะแบบดูร้านนี้สิสวยกันทุกคนเลย สมัยนั้นคนก็ยังชมเพราะว่าตอนนั้นใส่กางเกงขาสั้นเลยเรียกลูกค้านะตอนนั้นคือขายของแบรนด์เนมของตัวเองทั้งหมด แล้วก็ย้ายจากบ้านหลังใหญ่ที่โดนยึดไปซื้อบ้านที่หลังเล็กลงมาสี่ล้านกว่า แล้วก็ผ่อนเอา เอาชื่อเพื่อนแม่กู้ให้แล้วเราก็ไปผ่อนเคยมีเงินเหลือน้อยสุด จำได้ว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่อังกฤษแล้วก็โทรมาว่าอาจจะกลับมาไม่ได้เพราะว่าอาจจะโดนจับที่ตม.เพราะมีเช็คแล้วหญิงมีเงินห้าร้อยบาทแต่ถ้าหนักที่สุดของครอบครัวเหลือ สามพัน บาท ซึ่งเงินก้อนนี้หญิงคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องใช้ ซึ่งหลังจากที่เข้าวงการและทำงานเก็บเงินมาหลายปีปัจจุบันก็สามารถปลดหนี้ได้แล้ว ซึ่งตั้งแต่ได้เข้าวงการก็รับงานรัวๆ เรียกได้ว่าไปแคสทุกงานและก็ไม่เคยปฏิเสธงานเลย งานได้เงินแค่ สามพัน บาท คนบอกน้อยแต่ทำ ละครที่ไม่อยากเล่นก็เล่น และทุกวันนี้ก็วางแผนการใช้ชีวิตรวมถึงวางแผนการเงินหมด จนทำให้ครอบครัวกลับมามีความสุขเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ